สวัสดีครับ ผมอาจารย์เจตครับ กับรายวิชาคอมพิวเตอร์ช่วยงานออกแบบและงานผลิตนะครับ ใน อี พี ล่าสุดนะครับที่มีการเข้ามาเสนอความรู้ให้กับผู้ที่เข้าเรียนและนักศึกษาที่มาเรียนในรายวิชานี้นะครับ ก็คืองานกลึงละเอียดนะครับลำดับต่อไปนะครับ ในวันนี้รอบนี้จะเป็นการกลึงเซาะร่องนะครับผมงานกลึงเซาะร่องก็บอกนะครับ มันก็ต้องต้องเป็นการนำชิ้นงานเข้ามาเซาะให้มันมีร่องอยู่บริเวณที่อยู่ภายนอกชิ้นงานนะครับ โดยหน้าตาของงานกลึงเซาะร่องเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในรูปแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับคำว่าร่องก็คือบริเวณนี้นะครับ ทีนี้ในกรณีของการทำคอมพิวเตอร์ช่วยงานออกแบบในการผลิตในการกลึงเซาะร่องจะทำอย่างไร เราเข้ามาดูกันได้เลยครับ อย่างแรกครับ มันก็เหมือนกระบวนการทั่วๆไป เราทำการย้ายแกนครับ มาไว้ที่ข้างหน้าชิ้นงานนะครับ หัน Z ไปทางทิศทางแนวแกนนะครับ เหมือนเดิม ตอนนี้ snap ผมมีปัญหาสักครู่นะครับ โอเค และหมุน X มาทางขวานะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีปัญหาสักครู่นะครับ แกนไม่ตรงตั้งแต่รอบที่แล้วมีการผิดพลาดเล็กน้อยนะครับมันจะหันหน้านี้นะครับ โอเค ผมตั้ง snap ไปที่หนึ่ง หนึ่งองศานะครับ โอเค โอเคครับ ตรงแล้ว แก้ไขสถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แกนเราตรงกับชิ้นงานแล้ว อ่ะ ไปต่อนะครับ ลำดับต่อไปคือทำการตั้ง workpiece ครับ โดยที่งานดิบเราเลือกตัวนี้ งานสำเร็จเลือกไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปทำการ hide แล้วก็เลือกให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค่อยโชว์ขึ้นมา ก็โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเลือก turning workpiece แล้วก็โอเค เรียบร้อยครับผม จากนั้นทำการตั้งมีดนะครับ โดยกระบวนการนี้เท่าที่เราเห็นเนี่ย ถ้ามองใน sense ความเป็นกลโรงงานเลย มันต้องมีการปาดหน้าและปอกให้เรียบร้อยก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องทำมีดปาดหน้าขึ้นมาก่อนครับ คือ โอ ดี ห้า ห้า แอล โดยตั้งมีดนี้เป็นมีดเบอร์หนึ่งครับ เข้ากระบวนการที่มีชื่อว่า facing รอบนี้นะครับ เอา เอ็น ซี โปรแกรม โอ ดี ห้า แอล นะครับ Turning Workpiece แล้วก็ Rate out Finish นะครับ คือทำการปอกให้มันเรียบร้อยเลย ปาดหน้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วผมขอตั้งตัวนี้ก่อนครับ รอบนี้ ความลึกในการกินผม constant ที่ หนึ่ง มิลนะครับ แล้วลอง generate ดู เห็นไหมครับ จะเห็นว่ามันก็เปิดปัญหาเหมือนกับรอบคลิปเมื่อสักครู่นะครับ รอบที่แล้วนะครับ คือถ้าไม่ตั้ง cut region มัน มันก็จะกินให้เราจนเสร็จเลย เพราะฉะนั้นเราไปตั้งที่ cut region นะครับ แล้วเราเลือกที่ axial ครับ เพื่อจะเป็นการบอกว่าเรากลึงแค่นี้นะ ถึงแค่นี้ครับ จากนั้นให้โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม แล้ว generate ใหม่ เห็นไหมครับ จะเห็นว่ามันมีการกลึงปาดหน้าปาดหน้าตามขอบเขตที่เราบอกนะครับ เราเปลี่ยนไปที่ constant ศูนย์จุดห้า แล้วกันครับ เพื่อความละเอียดในการดู โอเคนะครับ และเมื่อมีการตั้งเงื่อนไขการกลึงเสร็จแล้ว อีกเงื่อนไขหนึ่งที่ห้ามลืมเลยคือการตั้งจุดในการกินนะครับ นั่นก็คือ non cutting move นะครับ เลือกวิถีเข้าวิถีออกให้เป็นแบบ linear นะครับ แล้วก็เลือกจุดที่มีดจอดก่อนกิน เลือกจุดที่มีดจอดตรงนี้ และเลือกจุดที่หลังจากมีดกินเสร็จแล้วถอยออก และ generate ครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วงานกลึงปาดหน้า กระบวนการแรก เสร็จสิ้นครับ ต่อไปกระบวนการกลึงปอก การกลึงปอกก็ใช้มีดเบอร์เดิม เพราะฉะนั้นเรา create operation ได้เลยครับ แล้วเลือกที่ Rough Turn โอ ดี นะครับ แล้วตั้งตัวนี้เป็น finish เท่านั้น หมายถึงกลึงปอกเสร็จเลยแล้วโอเคนะครับ ขอตั้งความลึกในการกินก่อนนะครับ ผมเอาที่สัก ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิมแล้วกัน แล้ว generate ดูครับ จะเห็นว่ามีการกลึงแวบเข้ามาในช่วงร่อง ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยมีการตั้ง cut region เพิ่มขึ้นแล้วในระยะของ diameter นะครับ เราเข้าที่ cut region แล้วเราเลือกเป็น radial ครับ แล้วเราตั้งเราเลือกบริเวณนี้ บริเวณที่เป็นขอบนะครับ ขอบของ diameter ตัวนี้ แล้วจะเห็นว่ากรอบดำๆเนี่ยมันจะมีการคำนวณหาเฉพาะส่วนที่กลึงที่เราอยากให้ควรกลึง แล้วเราลอง generate ใหม่ครับ โอเคหนึ่งครั้ง generate ใหม่หนึ่งครั้ง จะเห็นว่ามันกลึงเฉพาะส่วนที่เราอยากให้กลึงแล้ว แล้วพอได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เงื่อนไขการกลึงเรียบร้อย อย่าลืมที่จะตั้ง non cutting mode เหมือนเดิมครับ วิธีเข้า วิธีออกนะครับ เลือกจุดไกล จุดจอดก่อนกลึง และกลึงเสร็จแล้ววิ่งออกครับ โอเคแล้วทำการ generate เห็นไหมครับ ได้แล้ว แล้วโอเคครับ แล้วลอง verify ทั้งสองกระบวนการรวมกันให้เข้าใจอีกสักรอบหนึ่งครับกลึงปาดหน้า แล้วก็กลึงปอกโอเคนะครับ จากนั้นสู่กระบวนการที่เราจะต้องเรียนรู้อันนี้แหละครับ กระบวนการเซาะร่องครับ กระบวนการเซาะร่องนั้นต้องใช้มีดที่เป็นมีดเซาะร่องนะครับ เพราะนั้นเราต้องไปสร้างมีดเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือ create tool นะครับ มีดเซาะร่องก็คือมีดที่เรียกว่า โอ ดี Groove L แล้วเราก็โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วเลือก tool นี้ตั้งเป็นหมายเลข สอง นะครับ แล้วเข้า Operation ได้เลยครับ คือ Create Operation Operation ที่เราต้องใช้นั่นก็คือเรียกว่า Groove โอ ดี แล้วมาเลือกมีดเป็น โอ ดี Groove นะครับ แล้วเลือก Workpiece เป็น Turning Workpiece และ Lathe Finish แล้วก็โอเค หนึ่ง สอง สาม นะครับ สิ่งแรกที่อยากให้ทำการนะครับ ตั้งค่าให้มันก็คือความลึกในการเซาะแต่ละครั้งนะครับ นั่นก็คือ step over ตรงนี้ ผมเลือกไปที่ constant นะครับ แล้วทีนี้มันจะถามเราว่าคุณจะให้เป็นระยะตามเปอร์เซ็นต์ทุนหรือระยะตามที่อยากได้ ผมเอาเป็นมิลแล้วกัน ผมบอกว่าเอาทีละ ศูนย์จุ ห้า แล้วลอง generate ดู นะครับ คุณจะเห็นว่า ตัวนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่คุณต้องไปเคลียร์นะครับ ไปจัดการกับมันก็คืออะไรครับ นี่ครับ cut region สำคัญนะครับสำคัญนะดูนะการตั้ง cut region นะครับ มันจะต้องตั้งที่ axial trim สองจุด นะครับ โดย axial trim plane หนึ่ง plane สองเนี่ย plane แรก เอาจุดที่อยู่ในช่วงในของ diameter และจุดที่สอง axial trim plane สองต้องเป็นจุด ตรงนี้ แล้วเราจะเห็นขอบเขตตรงนี้ที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ แล้วเราก็โอเค หนึ่ง สอง สาม นะครับ เสร็จแล้วลอง generate ดูอีกครั้ง เห็นไหมครับ พอตั้งนี่แล้วคุณจะเห็นว่ามันมีเส้นในการ วิ่งกินเซาะร่องเกิดขึ้น แสดงว่าเราเริ่มจะเป็นผลสำเร็จแล้ว หลังจากนั้นครับ ได้ตรงนี้แล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องตั้งเหมือนเดิมเลยทุกๆอันที่ผมพาทำคือ non cutting move วิธีเข้าวิธีออกนั้นข้อดีของการเซาะร่องคือเขาตั้งเป็น linear ให้เราแล้ว นะครับ จากนั้นตั้งจุดเลยครับ จอดก่อนเข้า จุดจอดก่อนเซาะร่อง สำคัญตรงนี้ครับ หลังจากเซาะร่องเสร็จ ประมาณว่าเซาะร่องเสร็จประมาณนี้ เราต้องให้มีดถอยอยู่ในวิถีที่มันไม่กินงานเดิม เพราะฉะนั้นผมให้มีดถอยมาเข้ามาวิถีนี้ แล้วโอเค และ generate ดูครับ อ่า แล้ว verify ดูครับ โอเค ถือว่าเสร็จสิ้น กระบวนการเซาะร่อง แล้วมาดูครับ กระบวนการทั้งหมดของการเซาะร่องงานนี้ ปาดหน้า ปอก เซาะร่อง ก็เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกระบวนการนะครับเซาะร่อง ซึ่งในจะเห็นว่ากระบวนการเซาะร่องนี้โดยส่วนใหญ่ มันจะ ต่อเนื่องจากการกลึงปาดหน้าและกลึงปอก เพราะนั้นองค์ความรู้ที่เราเรียนมานะครับ ตั้งแต่กลึงปาดหน้ากลึงปอกกลึงละเอียดจนมาถึงเซาะร่อง มันเป็นกระบวนการที่มีความต่อเนื่องกันนะครับ การเรียนก็ต้องเรียนต่อเนื่องกันด้วย นะครับ ก็ได้แต่หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในหัวข้อการกลึงเซาะร่องนี้นะครับ และมีประโยชน์ต่อผู้สนใจที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปในนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนำความรู้นี้ไปประกอบการทำงานหรือไปประกอบการเรียนให้มีความรู้ถ่องแท้มากขึ้นนะครับ และขอให้ทุกคนโชคดีในการเรียนนะครับ ขอบคุณครับ